คุณกำลังฟัง Thairath Podcast เพื่อนคู่หู to your ears.
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะกลับมาพบกับใบตองรัชตวรรณกันอีกครั้งในรายการมูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องค่ะ และนอกจากใบตองแล้วอะมีเสียงชายหนุ่มโผล่มาอีกแล้วนะคะ
ปรบมือปรบมือ เหมือนเดิมจ้ะ
หนุ่มหล่อหน้าตี๋คนดีคนเดิมพี่ลันของเราค่ะ
เย่ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณน้องใบตองครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ก็ จะบอกว่ายังต้องพึ่งพี่ลันอยู่ในสัปดาห์นี้เนาะเพราะว่าเราก็เกริ่นกันไปตั้งแต่ท้าย
จ้ะ
อี พี ที่แล้ว
ใช่แล้ว
ว่าเราจะมาพูดถึงกันต่อเนื่องสำหรับสิบสองราศีจริงๆสิบสองราศีเนี่ยเช็คกันไปแล้วว่าดวงในปีหน้าราศีไหนจะมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนบ้างแต่มันยังไม่ครบค่ะ
ครับ อ่า
นี่มันคือเดือนสุดท้ายส่งท้ายปลายปีเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาวิธีการเสริมดวง
ครับ อ่า
ด้วยการไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปทำบุญเสริมดวงชะตายังไงให้โชคดีให้เป็นสิริมงคลนะคะ
อ่า จ้ะ
วันนี้เราทั้งสองคนก็พร้อมแล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำกันว่าแต่ละราศีควรจะไหว้ควรจะมูควรจะเสริมดวงอย่างไรยังไงให้โชคดีเฮ่งๆปังๆค่ะ
ครับ ใช่แล้วครับผมซึ่งทางพี่ลานเองเนี่ยก็ได้เตรียมเนื้อหาและข้อมูลทั้งจากการเปิดไพ่ยิปซีที่พี่ถนัดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปขอคำแนะนำจากเขาเรียกว่าไงมีความมูนิดนึงไปกราบไหว้ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ไปขอเคล็ดลับในการทำบุญเสริมดวงจากอาจารย์ท่านอื่นๆมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพื่อที่จะให้ทุกๆท่านได้รับฟังและเผื่อคุณผู้ฟังจะได้นำเคล็ดลับดีๆนี้ไปไหว้ไปมูไปเสริมดวงกันให้โชคดีกันทั่วหน้าไปเลย
อือหือ เยี่ยมไปเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นก็อย่ารอช้านะคะใบตองก็อยากรู้แล้วว่าเราจะไปมูกันที่ไหนมูยังไงอะไรยังไงบ้างอย่ารอช้าค่ะคุณผู้ฟังพร้อมไหม
จ้ะ พร้อมจ้าตอบแทนเลย
พี่รานพร้อมนะ
พร้อมพร้อมเลย
<laughs> โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปมูกันให้รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องไปกันเลยค่ะ
เย้ โอเคมาลุยกันเลยดีกว่านะครับอาจจะขอเกริ่นนิดนึงก่อนนะครับคือก่อนที่จะเริ่มรายการเนี่ยทางตัวพี่รันเองเนี่ยก็ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างที่บอกไปเนาะไปทำการกราบขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และขอครูบาอาจารย์ที่ตัวพี่เองเนี่ยได้นับถือได้ศรัทธาอยู่แล้วนะครับไปขอพรไปขอบารมีมาเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยช่วยชี้แนะแนวทางในการเสริมดวงชะตาให้กับทุกท่านทั้งสิบสองราศีนะครับ
อืม ค่ะ
และก็ได้คำแนะนำที่ได้มาแล้วเช่นเดียวกัน
อืม
ก็จะเป็นดังต่อไปนี้นะครับผม
งั้นเริ่มเลยที่ราศีเมษค่ะ
ครับราศีเมษคือพี่รันเปิดไพ่ยิปซีมาได้ไพ่หกถ้วยกับไพ่ The World นะครับซึ่งไพ่หกถ้วยกับ The World เนี่ยจะมีความหมายที่มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
อ่า ซึ่งราศีเมษเนี่ยแนะนำให้ไปเสริมดวงชะตาในเรื่องเกี่ยวกับความเมตตา
ค่ะ
โชคลาภและก็แคล้วคลาดจากภัยอันตราย
อ
นะคืรับซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะแนะนำดังต่อไปนี้นะครับก็อยากให้คุณชาวชาวราศีเมษเนี่ย
ม
ไปกราบไหว้กันก็จะมีกุมารทอง
อ๋อ เพราะว่าเกี่ยวกับเด็ก อ
ใช่ถูกต้องคืรับก็ยกตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยก็ไอ้ไข่
ม ค่ะ ไอ้ไข่ หรือว่ากุมารองค์อื่น ๆ ที่นับถือก็ได้
ได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะครับส่วนถ้าไปสายเทพจีนนิดนึง
อืม ค่ะ
ก็นาจา
อา
องค์เทพนาจานะครับเราก็พอจะรู้กันอยู่แล้วว่านาจาเป็นถือว่าเป็นศิษย์เอกของเจ้าแม่กวนอิมนะครับ
อืม
ไหนๆไปไหว้นาจาแล้วก็อยากให้ไปไหว้พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับซึ่งสถานที่ที่แนะนำก็ตามศาลเจ้าจีนหรือตามวัดจีนต่างๆก็ไปขอพรกันได้เลย
อืม ได้ค่ะแล้วการทำบุญนี่คือต้องยังไงอะคะ?
นะครับ การทำบุญไหนๆมีเรื่องเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะก็อยากจะให้แนะนำไปทำบุญเรื่องเกี่ยวกับเด็กละกัน
ค่ะ อืม
เช่นเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กบริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้เพื่อให้เจ้าดวงชะตาของชาวราศีเมษนะครับจะได้มีความเมตตาและมีการอุปถัมภ์ที่ดีๆเกิดขึ้นในปีสองห้าหกหกนี้ครับผม
อืม ค่ะ และสำหรับราศีพฤษภค่ะ
ราศีพฤษภได้ไพ่ออกมาเป็นอัศวินถือดาบนะครับอัศวินก็คือเกี่ยวกับนักรบ
อืม
ก็อยากให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยไปขอพรในเรื่องเกี่ยวกับเสริมความมั่นใจและความเติบโตและความก้าวหน้าในชีวิต
ค่ะ
ในปีหน้านะครับก็อยากให้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อองค์พระขันธกุมาร
อืม
แล้วก็พระหนุมาน
ค่ะ
ซึ่งสององค์เนี่ยถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเทพเจ้าในศาสตร์ของฮินดูที่เป็นเกี่ยวกับเทพแห่งการนักรบ
อืม การต่อสู้
การต่อสู้การชนะต่ออุปสรรคปัญหาหรือศัตรูอะไรต่างๆเนี่ยให้มันหมดไปสูญไปแพ้ภัยมันไป
ค่ะ อืม ค่ะ อา
นะครับก็อยากให้ชาวราศีพฤษภถ้าเชื่อนะก็อยากให้ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสององค์นี้ละกัน
ค่ะ
นะครับส่วนการทำบุญการทำบุญในของชาวราศีพฤษภนะครับก็อยากให้มันเจริญภาวนาจิตเช่นนั่งสมาธิ
อืม
นั่งกรรมฐานเพื่อให้เจ้าดวงชะตาของตัวเราเองเนี่ยมีความสงบและมีสติ
ค่ะ อืม
ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับให้ดับร้อน
ค่ะ อืม
ดับภัยร้อนดับพิษร้อนของตัวเราเอง
อ
นะครับรวมืถึงจะได้มีสมาธิที่เพิ่มมากขึ้นเวลาจะทำการสิ่งใดๆเนี่ยก็จะได้มีสติที่ดีแล้วก็จะได้มีใจที่มั่นคงและมีจิตใจที่แน่วแน่เพิ่มมากขึ้น
ม ค่ะ อืม อา จริง ๆ สติมาปัญญาเกิด
อ่ะถูกต้อง
อันนี้สำหรับทุกราศีก็คือทำได้นะฝึกนั่งสมาธิ
ใช่เลย
ฝึกให้จิตใจเราสงบลงด้วยนะคะ
ใช่ครับผม
ต่อกันที่ราศีเมถุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมถุนนะครับได้ไพ่ออกมาคือสิบถ้วยกับหกดาบนะครับ
ค่ะ
จะแนะนำให้ไปเสริมดวงชะตาในเรื่องเกี่ยวกับความรักและความเมตตาให้กับตัวคุณเองนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนก็อยากจะแนะนำให้ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระศิวะ
อืม ค่ะ อืม
พระแม่ปารวตีหรือพระแม่อุมานะครับก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นไงเป็นเทพที่เป็นคู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพ่อกับแม่
ค่ะ เป็นคู่ ที่มีความรักมั่นคงต่อกัน
ใช่ถูกต้องครับอันนี้ก็อยากให้ลองไปไหว้กันดูนะครับส่วนถ้า
ค่ะ อืม ค่ะ
เชื่อในศาสตร์ของเทพจีน
อืม
อยากให้ลองไปไหว้ขอพรจากพระสังกัจจาย
อ๋อ
เพื่อเรียกทรัพย์เพื่อเรียกความเมตตา
ค่ะอืม
มหาเสน่ห์เกิดขึ้นกับตัวท่านท่านเองนะครับถ้าเชื่ออยากให้ลองไปไหว้กันดูเนาะส่วนเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญนะครับก็อยากให้ชาวราศีเมถุนในปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ยลองไปทำบุญที่เกี่ยวกับน้ำสะอาด
อื
เช่นบริจาคค่าน้ำ
ม ค่ะ
ร่วมบุญสร้างตู้เก็บน้ำ
อืม
แล้วก็บริจาคน้ำดื่ม
ค่ะ
อ่าเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาให้เจ้าชะตาเนี่ยได้พบเจอแต่ความราบรื่นร่มเย็นและเพื่อให้ชีวิตมีความพูนทรัพย์หรือพูดง่ายๆคือมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
อืม ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ
อ๋อจริงๆ น้ำก็เปรียบเสมือนเงินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อืมก็เป็นการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำสะอาดเนาะสำหรับราศีเมถุนนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
ราศีต่อไปกรกฎค่ะ
ราศีกรกฎได้ไพ่ออกมาคือสองดาบกับราชาถือถ้วยนะครับสองดาบกับราชาถือถ้วยเนี่ยอยากจะให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยไปเน้นเสริม ดวงชะตาเสริมพลังในเรื่องเกี่ยวกับความหนักแน่นและก็ความมั่นคงให้กับชีวิตเพราะว่าได้ไพ่ราชาถือถ้วยมาด้วยเนาะมันก็จะทำให้เราแบบเหมือนเขาเรียกมีพละกำลังมีอำนาจที่เพิ่มมากขึ้น
อืม ค่ะ อืม อยากให้หนักแน่น
ใช่
มั่นคง
ใช่ถูกต้องครับ
ค่ะ
ไหนๆละมีคำว่ามั่นมีคำว่าคงนะครับ
อืม
ก็อยากให้ชาวราศีกรกฎถ้าเชื่อในศรัทธาในเรื่องเกี่ยวกับเกจิอาจารย์
ค่ะ
นะครับอยากให้ลองไปไหว้หลวงปู่มั่น
อา
อ่าที่วัดป่าสุทาวาสนะครับ
ค่ะ
รวมถึงหลวงพ่อกวยที่วัดโคสิตารามหลวงพ่อืโตที่วัดพนัญเชิง
อ ม ค่ะ
หรือก็ในกรุงเทพก็อย่างสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีหรือวัดระฆัง
อ
นะครับ
ืม
รวมถึงใครที่อยู่ทางใต้ก็อยากให้ลองไปขอพรจากหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้ด้วย
โอ้ คือเป็นเกจิทั้งนั้นเลยอะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่านะครับไปเสริมบุญเสริมดวงชะตาไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวที่ผมว่ามานะครับ
ค่ะ
ส่วนการทำบุญชาวราศีกรกฎอยากให้ปีนี้เนี่ยปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี้ยมันทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับด้านศาสนา
อ๋อ
อ่า ก็อย่างเช่นทำบุญให้กับวัด
ค่ะ
ร่วมสร้างอุโบสถร่วมซ่อมแซมบูรณะวัด รวมถึงถ้ามีโอกาสเป็นเจ้าภาพการทำหนังสือเรียนหรือบทสวดมนต์
อืม
อะไรประมาณนี้
ค่ะ
ก็อยากให้ลองทำบุญในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน
โอ้น่าสนใจนะ ร่วมเป็นเจ้าภาพทำหนังสือสวดมนต์
อืม ใช่
หรือหนังสือเรียน หรือบริจาคสิ่งของเกี่ยวกับการเรียน
ใช่ อ่าใช่ครับ
ก็ได้เหมือนกัน
รวมถึงอันนี้อันนี้เสริมเพิ่มเติม
ค่ะ
ถ้าใครมีมีความคิดอยากจะเป็นเจ้าภาพการทอดผ้าป่าทอดกฐินในปีสองห้าหกหกเนี้ยทำได้เช่นเดียวกัน
อ๋อค่ะ อืม
นะครับก็ร่วมบุญสร้างบุญสร้างกุศลตรงนี้ได้ด้วยเช่นกัน
ค่ะ เป็นบุญใหญ่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
อา มาค่ะ มากันที่ราศีสิงห์ค่ะ
ราศีสิงห์ได้ไพ่ Judgment ไพ่ Judgment เนี่ย
อ๋อ
จะเรียกว่าเป็นไพ่ที่มีความเร้นลับ
อืม
มีบางสิ่งบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวชาวราศีสิงห์
อุ๊ย จริงเหรอ ขนลุกแล้วเนี่ย
<laughs> แต่บอกไว้ก่อนนะไม่ใช่มาไม่ดีนะมาดี
อ๋อ
รวมถึงเขาเหมือนเขาเรียกว่าไงเป็นไพ่ที่จะบ่งบอกเรื่องเกี่ยวกับว่าอ่ะเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีบางสิ่งบางอย่างหรือเขาเรียกว่ามีเทวดาข้างกายเราอะ
อ ค่ะ
คอยปกปักรักษาเราอยู่นะแต่แค่ว่าเราต้องไปเสริมบุญเสริมดวงให้กับเขาด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม
ก็อยากให้ไปทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับการชะล้างสิ่งที่ไม่ดีให้มันหมดออกไปหายไปนะครับรวมถึงสร้างบุญญาบารมีที่ดีๆเกิดขึ้นใหม่ให้กับตัวเรา
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่า
อา อะไรที่ไม่ดีก็ออกไป เสริมสร้างสิ่งใหม่
ใช่แล้ว
ๆ ก็คือปีใหม่เตรียมรับสิ่งดี ๆ ที่จะเกิดขึ้น
ใช่แล้วจ้ะก็อยากให้ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อ่าเราน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วคือพระพรหมสีหน้า
ค่ะ อ๋อ ตรงแยกราชประสงค์
อ่าใช่อันนี้จุดสังเกตได้ง่ายๆเลยสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพ
ค่ะ ใช่
หรือตามเทวสถานที่ต่างๆใช่ครับ
ก็จะมีพระพรหมอยู่แล้ว ค่ะ
อันนี้ต้องบอกก่อนนะคือใครสะดวกที่ไหนใครไปที่ไหนไปได้หมด
ค่ะ
รวมถึงถ้าแบบเขาเรียกว่าอ่าคนที่อยู่คอนโด
อืม
หรืออยู่ที่พักเป็นห้องพักอะไรเงี้ยครับ
ก็จะมีพระพรหมที่ด้านล่างอยู่แล้ว
อ่าส่วนใหญ่เนาะ
ถ้าสะดวกแบบนั้นก็ได้
ก็ได้เช่นเดียวกันไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับ
อ๋อ ค่ะ
โอเคส่วนการทำบุญการเสริมดวงให้กับชาวราศีสิงห์นะครับปีนี้อยากให้หมั่นทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้อยู่บ่อยๆนะครับรวมถึงใครที่เคยไปบนบานศาลกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทางที่ใดๆเนี่ย
อุ๊ย อุ๊ย
ปีสองห้าหกหกนี้หรือความจริงไม่ต้องปีสองห้าหกหกหรอก
คิดได้ก็ทำเลย
คิดได้อยากให้รีบไปแก้บนกันดีกว่า
ค่ะ
เพื่อเป็นการชะล้างเหมือนเขาเรียกไงจะได้หมดหนี้สินต่อกัน
อา ถือว่าเป็นโอกาสในการเคลียร์การแก้บนต่างๆ หรืออะไรก็ตามที่ติดค้าง
อ่า
อย่างที่บอกว่าเคลียร์สิ่งเก่าๆ
ใช่ครับ
แล้วเตรียมรับสิ่งใหม่ๆ นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
ส่วนราศีต่อไปราศีกันค่ะ
ราศีกันนะครับได้ไพ่ออกมาคือเด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเด็กที่เหมือนเขาเรียกมีจิตใจยิ้มแย้มแจ่มใสพร้อมที่จะสู้พร้อมที่จะลุยพูดง่ายจะเป็นเด็กที่มีในแง่บวกละกันคิดบวกนะครับก็อยากจะให้ไปเสริมดวงในเรื่องเกี่ยวกับการปัดเป่าอุปสรรคภัยอันตรายใดๆให้หมดไปสูญไปสิ้นไปนะครับเพราะถ้าอ่าถ้าอย่าง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อี พี ที่แล้วเนี่ยราศีกันถือว่าอาจจะมีเป็นราศีที่อาจจะไม่ค่อยจะทรงดีสักเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับก็อยากให้ลองไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปัดเป่าอุปสรรคปัญหาตรงนี้ให้หมดไปก็คือ
อืม
พระพิฆเนศ
อ๋อ เพราะว่าพระพิฆเนศเราเล่าไปแล้วด้วย
ใช่ถูกต้อง
เนาะใน อี พี ก่อนๆว่าท่านเป็นเทพแห่งความสำเร็จ
ใช่ครับ ครับผมแล้วก็ขจัดอุปสรรค
ก็คือจริงๆ ขออะไรก็ได้
ใช่
อืม
ถูกต้องครับก็อยากให้ชาวราศีกันลองไปขอพรกับพระพิฆเนศดูนะครับส่วนการทำบุญไหนๆขึ้นเด็กถือถ้วยแล้วก็ปีนี้อยากให้ชาวราศีกันทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับเด็ก
ค่ะ อืม
เช่นบริจาคทุนการศึกษา
ค่ะ
บริจาคเครื่องอุปโภคบริโภคที่เกี่ยวกับเด็ก
อืม
นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างอันเนี้ยพี่จะทำบุญเสริมดวงให้กับดวงชะตาตัวเองบ่อยๆก็คือเพื่อนพี่เขาอยู่ต่างจังหวัดนะเนาะเป็นครูต่างจังหวัด
ค่ะ อา
ก็จะช่วยค่าเล่าเรียนนอกจากค่าเล่าเรียนแล้วก็ทุนการศึกษาชุดนักเรียน
ทุนการศึกษา อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ? อ๋อ อุปกรณ์ทางการเรียนให้กับเด็ก ๆด้อยโอ่กาส
ใช
หรืออะไรต่างๆอืม
ใช่ถูกต้องครับ รวมถึงอยากให้ทำบุญเสริมดวงที่เกี่ยวกับน้ำเช่นบริจาคค่าน้ำสร้างตู้เก็บน้ำบริจาคน้ำดื่มนะครับรวมถึงอยากให้ชาวราศีกันในปีสองห้าหกหกเนี้ยมันกรวดน้ำอุทิศกุศลผลบุญให้บ่อยครั้งเพื่อเสริมดวงชะตาให้พบเจอแต่ความราบรื่นร่มเย็นให้กับชีวิตนะครับ
อืม ค่ะ ส่วนราศีต่อไป ราศีตุลค่ะ
ราศีตุลได้ไพ่เด็กถือไม้ก็เป็นเด็กเหมือนกัน
อืมโอ๊ย ทำไมเด็กออกเยอะเหมือนกันนะในปีหน้าเนาะ
อืมใช่นะครับอ่าไหนไหนเด็กถือไม้ละเด็กถือไม้กับเด็กถือถ้วยองค์เดียวกันเลย
อืม
ก็คือพระพิฆเนศ
จูงมือกันไปได้
อ่ะไปด้วยกันเลย
ค่ะ
นะครับอยากให้ชาวราศีตุลไปเสริมพลังแห่งความเมตตาเสน่หาและความมั่นใจนะครับก็ไปไหว้พระพิฆเนศกันเนาะส่วนการทำบุญอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาก็จะคล้ายๆกับราศีกันเลยครับก็
ค่ะ
บริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กยากไร้บริจาคชุดนักเรียนให้กับเด็กที่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับแต่ที่จะต่างกันกับราศีกันนิดหน่อยก็คือชาวราศีตุลเนี่ยอยากให้ไปเติมน้ำมันตะเกียงที่วัด
อืม ค่ะ อ๋อ คือราศีกันย์เนี่ยจะเป็นเรื่องของบริจาคค่าน้ำแต่ถ้าเกิดเป็นราศีตุลแนะนำให้บริจาคค่าไฟ
ใช่ครับ บริจาคค่าไฟ
ซึ่งจริงๆก็คือตู้เดียวกันนะ
อ๋อเหรอ
ค่าน้ำค่าไฟ
อ่ะเดี๋ยวแต่บางวัดเขาก็จะมีแยกกันไง
อ๋อ อ่ะจริงๆใส่หมดเลยก็ได้
ใช่หรืออีกอย่างหนึ่งคือไปถวายหลอดไฟเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเราเองนะครับเพื่อที่จะให้ชาวราศีตุลเนี่ยเพิ่มความสว่างไสวและความโดดเด่นให้กับชีวิตในปีหน้าสองพันห้าร้อยหกสิบหก
อ๋อ ค่ะ อืม จะได้มีทางสว่าง
อ่า
นะ ราบรื่นนะคะ
ใช่แล้วครับ
และสำหรับราศีพิจิกค่ะ
ราศีพิจิกเนี่ยได้ไพ่ออกมาคือเจ็ดไม้กับ Temperance
อืม
จะอยากให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยไปเสริมดวงเติมพลังให้มีแรงขับเคลื่อนในการก้าวเดินหน้าไปในทางที่ดี
ค่ะ
นะครับขอพรอยากให้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะถ้าคนนับถือในองค์เทพจีนแล้วกัน
ค่ะ
ก็อยากให้ลองไปขอพรกับเจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิมจริงๆเขาบอกว่าขอพรเรื่องของความรักได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องแล้วก็การเดินทางการทำอะไรให้มันราบรื่นปลอดภัย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะครับถ้าตามตำนานของเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเขาก็เหมือนจะเป็นเจ้าแม่หรือจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองกับคนที่อยู่ติดริมทะเล
อืม อืม อ๋อ
และลืมบอกไป Temperance เนี่ยเป็นไพ่เรื่องเกี่ยวกับติดทะเลด้วยนะ
อ๋อ
อ่าก็อยาก
อาจจะมีการเดินทางการขับเคลื่อน
ใช่ถูกต้อง
อืม
ก็เลยอยากให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยไปกราบไหว้ขอพรกับเจ้าแม่ทับทิมดูแล้วกันนะครับนอกจากเจ้าแม่ทับทิมแล้วเนี่ยก็อยากให้ไปเสริมดวงกับอ่าลองไปไหว้พระขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม
อืม เจ้าแม่กวนอิม ค่ะ
ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็
อืม
ไปได้เลยคือตามศาลวัดจีนทั่วไปได้หมด
อืม ทั่วไปทั่วประเทศ
อ่าแต่แต่ถ้าอันนี้ขอเสริมนิดนึงนะ
ไปได้หมด ค่ะ
เหมือนไม่รู้ว่าแอบขายของหรือเปล่า
ยังไง
อันนี้พี่ชอบไปที่มูลนิธิเทียนฟ้า
ตรงเยาวราช
ที่วัดเยาวราชใช่
อืม ตรงนั้นคนไปเยอะเหมือนกัน
อ่าอันนี้จะไปบ่อยนะครับ
อ่ะสำหรับชาวกรุงเทพ ถ้ามีโอกาสนะคะ
ใช่ครับ ครับผมส่วนการทำบุญเสริมดวงให้กับชาวราศีพิจิกนะครับก็อยากไหนๆพูดถึงมีไพ่เกี่ยวกับน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะก็อยากให้ไปทำบุญเสริมดวงที่เกี่ยวกับน้ำเช่นบริจาคค่าน้ำเหมือนเดิม
ค่ะ
บริจาคน้ำดื่มนะครับแล้วก็หมั่นกรวดน้ำให้บ่อยครั้งเพื่อเสริมดวงชะตาให้พบเจอแต่ความราบรื่นในชีวิตนะครับ
อืม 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 จริงๆทุกราศีก็กรวดน้ำบ่อยๆได้ทำได้เหมือนกันนะคะ
ทำได้แหละ แต่แค่ว่าอยากจะแบบเหมือนประมาณว่า
เน้นไปที่ราศีไหนเป็นพิเศษ
เน้นไปที่ ใช่ถูกต้องครับ
นะที่ควรจะทำมากหน่อยในปีหน้า
ใช่แล้วจ้ะ
มาถึงราศีธนูค่ะ
ราศีธนูเปิดไพ่ออกมาได้ The Emperor
อืม
The Emperor เนี่ยถ้าแปลความหมายก็คือไพ่แห่งจักรพรรดิ
ค่ะ
นะครับก็อยากให้ชาวราศีธนูเนี่ยไปเสริมพลังอำนาจและบารมีรวมถึงความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นในปีสองห้าหกหกนี้
อืม
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะแนะนำเป็นพิเศษเลยให้ชาวราศีธนูไปกราบไหว้ก็ไปขอพรกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อ๋อ
สมเด็จพระนเรศวรหรือ
อืม
อ่าถ้าอย่างคนในกรุงเทพ
ค่ะ
ก็พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระปิยมหาราช
รัชกาลที่ห้า
อ่ารัชกาลที่ห้านะครับก็ไปกราบขอพรขอโชคขอสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนการทำบุญอยากให้ไปทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับศาสนา
อืม
สร้างโบสถ์สร้างวัดร่วมเป็นเจ้าภาพบูรณะซ่อมแซมวัดอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ่าซื้อกระเบื้องหลังคาอะไรได้หมดเลยอืม
ได้หมดได้หมดนะครับรวมถึงการกราบไหว้พระหรือไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านด้วย
เอย อันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ
อืม
อ่าหรือถ้าเอาง่ายๆนะพระในบ้านคือใคร
คุณพ่อคุณแม่
ใช่นะครับก็กราบไหว้ท่านบ่อยๆหรือบางคนพี่เคยเห็นเนาะพวกอย่างอาจารย์ดูดวงที่พี่รู้จักกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกๆปีอ่ะเขาจะขอขมาคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ ก็คือเหมือนให้คุณพ่อคุณแม่ให้พรด้วย
ใช่ถูกต้อง
ก็จะเป็นสิริมงคลกับชีวิตด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่แล้วครับอ่าถ้าเชื่อก็ลองกันดูเนาะสำหรับชาวราศีธนูนะครับ
นะคะ ค่ะ
เหลืออีกสามราศีมาต่อกันเลยไหม
ต่อเลย
โอเคราศีถัดไปครับคือราศีมังกร
มังกร
ราศีมังกรเปิดไพ่ออกมาได้ราชินีถือไม้ ราชินีถือไม้เนี่ยก็ถือว่าอยากให้ชาวราศีมังกรเนี่ยไปเสริมดวงชะตาเสริมพลังแห่งความสำเร็จ
อืม
ความเสน่หาที่ดีและเพิ่มปัญญาเป็นเลิศให้กับตัวเราเอง
ค่ะ อ๋อ ก็คือเรื่องเมตตามหานิยม
นิยมแล้วก็สติปัญญา
สติปัญญาด้วย
นะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยากจะแนะนำเป็นพิเศษให้ไปกราบไหว้ลองขอพรดูนะครับก็มีพระแม่ลักษมีกับพระแม่สุรัสวดี
อืม ค่ะ
นะครับพระแม่ลักษมีเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความมั่งคั่ง
อืม
โชคลาภทรัพย์สิน
และความสวยงาม
ใช่ครับส่วนพระแม่สุรัสวดีเป็นตัวแทนของความเกิดปัญญามีสติปัญญาที่ดีเป็นเลิศ
อืม อืม ก็คือเรื่องของการเรียน
ใช่การเรียนการศึกษาหรือ
การศึกษาสติปัญญาอย่างที่บอกอืม
ใช่ ถูกต้องครับก็ลองไปกราบขอพรจากพระแม่สององค์นี้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็สถานที่ก็วัดแขก
ตามสะดวกเลย
หรือ ได้หมด
<chuckles>
เออจะบอกว่าคือไม่จำเป็นต้องตามที่ที่ผมบอกนะ
เออ
คือตามสะดวก
ค่ะ
สะดวกที่ไหนใครไปที่ไหนไปได้หมด
อืม
นะครับส่วนการทำบุญของชาวราศีมังกรนะครับก็อยากให้ทำบุญเสริมดวงในเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับผู้สูงวัยผู้สูงอายุเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันอย่างเช่นบริจาคทุนการศึกษาให้กับเด็กนะครับหรือมีโอกาสก็อยากให้ไปร่วมเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับผู้สูงอายุ
อืม อ๋อ ค่ะ อืม
หรืออันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งนะอันนี้เพื่อนพี่ที่เป็นหมอดูเหมือนกันเขาก็จะแนะนำว่าให้ลองไปบริจาคค่ายาค่ารักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์
ค่ะ อา เดี๋ยวเนี้ยสะดวกมาก คิวอาร์โคด
อ่าใช่
อะ
ใช่ถูกต้อง
สแกนแล้วแบบบริจาคได้เลย นี่หนูเพิ่งทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ไปโดยที่เมื่อก่อนเนี่ยจะไปประจำช่วงวันเกิด
อ๋อเหรอ อ่าจ้ะ
แต่เนี่ยจะสิ้นปีก็เลย อะ ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์เสียหน่อย ก็
อ่า
สแกน คิว อาร์โคด แล้วกดเลยค่ะ
ใช่
สะดวกมาก
สะดวกมากเลยเดี๋ยวนี้ใช่ครับอันเนี้ยเหมือนเพื่อนพี่เลยเพื่อนพี่ก็ใช้วิธีการเดียวกับใบตองเลย
อืม ค่ะ อืม ใช่
อิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจแล้วก็สะดวกกับเราด้วย
ถูกต้อง
นะครับอ่ะก็ราศีมังกรก็จะประมาณนี้เนาะราศีถัดไปถ้าจำไม่ผิดราศีของคุณน้องใบตองนี่เอง
มา ถูกต้องนะครับราศีกุมภ์ค่ะ
จ้า ราศีกุมได้ไพ่ออกมาคือราชาถือไม้
โอ้
อ่าเมื่อกี้มังกรราชินีใช่ไหมคราวนี้ราชา
ใช่ ก็ต้องเป็นผู้ชาย
อ่าใช่
เทพผู้ชาย
อ่าใช่นะครับก็อยากให้ชาวราศีกุมนะครับไปเสริมดวงเสริมพลังในเรื่องเกี่ยวกับความโชคดีความโดดเด่นในการเจรจาติดต่อสื่อสาร
ค่ะ
รวมถึงไปรับพลังความเมตตาที่ดี
อืม
อ่านะครับอยากจะให้ชาวราศีกุมเนี่ยไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพระนารายณ์
อืม
แล้วก็พระปิยมหาราช
หรือรัชกาลที่ ห้า
ใช่แล้วครับ
นะคะ ก็คือถือเป็นราชา
นะ ใช่ถูกต้อง
เนาะ ของศาสตร์ทั้งฮินดูด้วย แล้วก็ความเชื่อของเราของไทยด้วย
แล้วก็ศาสตร์ของ ถูกต้องจ้ะนะครับส่วนการทำบุญก็อยากให้ไปทำบุญเสริมดวงเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาก็จะพูดง่ายๆคล้ายกับราศีมังกรเลย
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
แต่อยากให้เน้นไปที่เรื่องเกี่ยวกับการทำบุญเรื่องเกี่ยวกับการศึกษา
อืม จริง ๆ ก็ น่าสนใจนะ การทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาก็มีหลากหลายรูปแบบแหละ
อืม
เดี๋ยวนี้อย่างที่พี่ลันบอกแหละว่าเราจะทำบุญให้กับทั้งเรื่องของทุนการศึกษาหรือจะเป็นบริจาคอุปกรณ์ทางการศึกษาก็ได้ตามที่สะดวกเลย
ใช่ ครับ ศึกษาได้หมด อันนี้รวมถึงเขาเรียกว่าถ้าใครมีชวนทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับสร้างโรงเรียน
อ๋อ
ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะ
เออเป็นบุญใหญ่เกี่ยวกับการศึกษาจะได้เสริมเรื่องของสติปัญญาเราไปด้วยนะคะ
อ่าลองดู อ่าใช่
มา
ถูกต้องครับผม
มาต่อกันที่ราศีสุดท้ายแล้วนะคะ สำหรับราศีมีนค่ะ
ราศีมีน เปิดไพ่ออกมานะครับ ได้ไพ่เดฟ
อุ๊ย แต่ไม่ต้องตกใจ
ใช่ ถูกต้อง เพราะบอกไว้ก่อนเลยนะ เดฟเนี่ย ไม่ใช่ว่าแย่ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งตายไปแล้ว
แล้วเกิดใหม่อืม
จะมีใหม่ใช่ ถูกต้อง อ่ะนี่รู้ด้วย
นี่ ดูดวงบ่อย
<laughs> โอเค ชาวราศีมีนนะครับ อยากให้ไปเสริมพลังในเรื่องเกี่ยวกับความมีอำนาจบารมี เพื่อให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งที่ไม่ดี รวมถึงจะอาจจะได้โชคได้ลาภบ่อยๆในปีหน้า
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
อุ๊ย
ด้วยเช่นเดียวกัน
อยากย้ายราศีไปอยู่มีน
เดี๋ยว
<laughs> ได้ไหม
ใจเย็น ใจเย็นคุณน้องขา
ค่ะ
นะครับ อ่ะ ถ้าจะแนะนำในเรื่องเกี่ยวกับอยากให้ชาวราศีมีนไปไหว้ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังต่อไปนี้นะครับ
ค่ะ
พระศิวะ
อืม
พญายมราช
อ๋อ
และก็ ท้าวเวสสุวรรณ
อุ๊ย ช่วงนี้ฮิตนะ ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยทั้งปี หกสิบห้าเนี่ย
ใช่
ฮิตมาก ฮอตมากนะคะเป็นเทพที่แบบฮอต
ปีหน้าก็ยังจะฮิตอยู่
แล้วก็พญายมราชเนี่ย เท่าที่อ่านข่าวมานะ
อืม
เริ่มมีคนไปขอแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะขอเรื่องของสุขภาพ
อ่าใช่ ถูกต้อง
อืมการเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่ครับแล้วก็พระศิวะ
อืม ค่ะ
ถ้า ถ้าตามตำนานเนาะ
อืม
ตำนานคติความเชื่อเนาะ พระศิวะเนี่ยก็ถือว่าเป็นเทพใหญ่สูงสุดของเทพฮินดู
ค่ะ
และท่านเป็นเทพเรื่องเกี่ยวกับการขจัดการทำลาย ทำลายสิ่งที่ไม่ดีที่มันเป็นเพศภัย
ค่ะ
อะไรไม่ดีทั้งหลายเนี่ย ท่านเป็นเทพทางด้านนี้อยู่แล้ว
อืม
นะครับ ก็ถ้าสะดวกอยากให้ลองไปไหว้ดูละกัน
ค่ะ
นะครับ
ที่ไหนก็ได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
ตามแต่สะดวกนะคะ
ใช่แล้วจ้ะ ส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับ ก็อยากให้ชาวราศีมีนนะครับ ไปทำบุญเสริมดวงในเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์อ่ะ
อืม
อ่า เช่น ร่วมบริจาคเงินซื้อเครื่องมือทางด้านการแพทย์
อุปกรณ์ทางการแพทย์
ใช่ ค่ายา หรืออ่ะโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ละนะครับ
อืมโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้ ค่ะ
รวมถึงทำบุญเกี่ยวกับการบริจาคซื้อโลงศพให้กับศพที่ไม่มีญาติ
อ๋อ อา บริจาค นี่ก็ไปทำเหมือนกัน เป็นบริจาคผ้าห่อศพ
อ่า ได้เหมือนกัน
อืม
ถือว่าได้ ได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อยากให้หมั่นทำบุญในเรื่องเกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์
อ๋อ ไถ่ชีวิตโค
ก็กระบือ
กระบือ ปลาต่าง
ปล่อย
ๆปล่อยปลาหน้าเขียงไง
ปล่อยนกปล่อยปลา
เออ หนูหนูเพิ่งไปทำเหมือนกันอืม
อ่าได้ได้ได้ ทำได้เช่นเดียวกันครับ ก็ถือว่าจะเป็นการเสริมดวงชะตาหรือเสริมบุญให้กับตัวเราเองเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ อ่ะครบถ้วนสิบสองราศีฟังไปก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเป็นแค่เคล็ดลับในการที่อยากจะแนะนำให้เสริมดวงนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
จ้ะ ครับผม
รับรองว่าเต็มอิ่มจุใจแหละแต่ก็เอาจริงๆนะ
ครับผม
ใบตองเองก็คิดว่า
จ้ะ
เราสามารถไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดๆก็ได้ที่เรานับถืออยู่แล้วด้วย
ใช่ ใช่อ่ะอันนี้ขอเสริมนิดนึง
อืมค่ะ
คุณผู้ฟังบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าอ้าวเราก็ไหว้องค์นั้นๆไหว้องค์เดิมๆอยู่แล้วเนี่ย
อืม
จะต้องเปลี่ยนเลยไหมคะพี่ลันพี่ใบตอง
ค่ะ
จะบอกว่าไม่ต้องก็ได้นะ
อืม
จะไหว้องค์ไหนก็ได้ที่เรานับถือเราศรัทธาเรา
ค่ะ
นับถือศรัทธาองค์ไหน เราไหว้ไปตามเดิมได้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดครับผม
ใช่ เอาตามสะดวกอันนี้สำคัญที่สุดนะคะจริงๆที่เล่าให้ฟังที่นำมาบอกกล่าวกันเป็นการเสริมเกล็ดความมูเล็กๆน้อยๆให้ทุกท่านได้รับรู้กันเพิ่มเติมเผื่อใครแบบว่ามีโอกาสได้เดินทางไปที่ไหนแล้วได้เจอเทพเจ้าเจอเทพทางจีนทางฮินดูทางไทยความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปแล้วอยากจะมีโอกาสกราบไหว้สักการะ
อ่าใช่แล้ว อืม ครับ
และที่มันเหมาะกับดวงชะตาราศีของเรามีโอกาสก็ลองกราบไหว้ดูได้นะคะ
ใช่แล้วจ้ะ
อืมอ่ะรับฟังเนื้อหากันมาแบบเต็มอิ่มจุใจนะ
ครับ
ในช่วงปีนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกิดขึ้นมากมายแต่ถ้าเกิดว่าใครมีสถานที่ที่แนะนำว่าควรจะไปไหว้ไปขอพรไปมูหรือท่านไหนมีประสบการณ์อยากจะเสริมดวงด้วยวิธีอื่นๆและอยากจะบอกต่อเราส่งเนื้อหาข้อมูลมาให้พวกเราได้เช่นเดียวกันนะคะส่งมาได้ที่มูแต่รู้
ครับ อ่า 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 ใช่แล้ว
Podcast แอท จีเมล ดอท คอม นะจ๊ะ
ครับผม
และเดี๋ยวใบตองกับทีมงานกับพี่รันเนี่ยก็จะมีการคัดเลือกนะว่าเรื่องไหนน่าสนใจหรือว่ามูแบบไหนแล้วดีแบบไหนแล้วปังอันไหนที่มีความน่าสนใจเป็นพิเศษ
ครับ ครับ
ทางเราก็จะหาข้อมูลเพิ่มเติมและเดี๋ยวมาบอกเล่าบอกต่อให้กับคุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะคะ
ใช่แล้ว
หรือใครอยากจะแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เพิ่มเติมแนะนำติชมกันมาได้เหมือนเช่นเคยเลยนะจ๊ะ
ครับ
และสำคัญกว่านั้นค่ะสามารถติดตามรายการมูแต่รู้ได้ทาง YouTube ไทยรัฐออนไลน์ค่ะ Spotify Podbean Apple Podcast และ Google Podcast และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe กลิ้งกลิ้งกลิ้งกด Follow กลิ้งกลิ้งกลิ้งกดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งกลิ้งแจ้งเตือนที่
<laughs>
Channel ไทยรัฐออนไลน์ของพวกเราด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดเนื้อหาเด็ดๆที่พวกเราพร้อมนำเสนอให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน
จ้า ครับ
แล้วกลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่ใน อี พี หน้านะจ๊ะ
ครับ
แล้วเราจะไปมูกันให้รู้มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่องสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ลันมากๆนะคะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันจ้า
และก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่คร
สัวัสดีปีใหม่พี่ลันล่วงหน้าด้วยนะคะ
บ สวัสดีปีใหม่พี่ตองด้วยเช่นกันจ้ะ
แล้วก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบา
บ๊ายบายครับ
ย มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่อง